ยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงทั้งชาวไทยและชาวโลกทุกๆคนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับที่หนูบ้านสวน วันนี้อยู่กับผมในช่องคนสร้างฝันงานทำมือนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่จะมาแนะนำเทคนิคในการทำกระเป๋านะครับหรือว่าเทคนิคในการทำเครื่องหนังอะไรใหม่ๆนะครับที่ผมใช้อยู่เทคนิคที่ผมจะนำมานำเสนอวันนี้ที่ผมจะนำมาแนะนำวันนี้ก็เป็นเทคนิคในการทำลวดลายนะครับซึ่งว่าการทำลวดลายละเราทำได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็น paint นะครับหากว่าเราเลือกหนังที่ถูกต้องได้นะ paint ได้ตอกลายได้ปักลายได้แต่เทคนิคที่ผมจะมานำเสนอนี่คือการแกะลายนะยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่เป็นเสื้อเกราะที่ผมเอาไว้ใช้สำหรับขี่มอเตอร์ไซค์นะเห็นลวดลายตรงนี้ป่ะครับลวดลายรูปแมวเดินตรงเนี้ยวันนี้ผมจะมาสอนทำสิ่งนี้แหละลวดลายอย่างเงี้ยเทคนิคอย่างเงี้ยเราสามารถไปปรับใช้กับส่วนที่เป็นหน้าของกระเป๋านะครับส่วนที่มันเป็นฝาปิดเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กระเป๋าเราได้นะเพราะว่าหากว่ากระเป๋ามันเรียบๆมันดูจืดๆไป ซึ่งเทคนิคในการทำลวดลายพวกนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นว่าน้องๆมือใหม่ก็สามารถทำได้และทำได้ง่ายครับเราเลือกลายที่ไม่ซับซ้อนนะครับส่วนลวดลายก็ตามใจแล้วนะครับว่าเราจะเลือกใช้ลายไหนนะครับแต่เน้นว่าลายจะต้องไม่ซับซ้อนนะครับผมวัตถุดิบที่จะต้องใช้นะครับคือหนังที่มันมวลเนื้ออ่อนนะครับเพื่อสำหรับเอาไว้ดุนเป็นด้านในนี่นะต้องเป็นหนังที่เป็นมวลเนื้ออ่อนนะครับหากว่าเป็นหนังแกะหนาไม่เกิน1 มิลได้ก็จะยิ่งดีนะครับหรือหากว่ามันหาไม่ได้ก็ใช้หนังเฟอร์ทั่วไปก็ได้ครับอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักสีมันจะต้องต่างกันนะครับอย่างเช่นเนี้ยตัวหนังที่เจาะมันเป็นสีดำนะครับตัวพื้นเป็นสีน้ำตาลเพราะว่าหนังมันเกิดการผลักกันเนี่ยจะทำให้ลวดลายมันเห็นได้อย่างชัดเจนวันนี้ผมก็เลยจะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนเริ่มจากกระเป๋าครับตอนนี้กำลังเรียบร้อยแล้วล่ะโอเคนี่คือกระเป๋าที่ผมกำลังทำนะครับผมเย็บทุกอย่างเก็บเรียบร้อยแล้วนะรอเพียงแค่ประกอบตัวฝาหลังมันเข้าไปติดกับชิ้นงานก็เป็นอันจบนะครับติดกับตัวฝาหน้าก็เป็นอันจบผมก็เลยจะทำลวดลายครับเพื่อให้มันสร้างความดึงดูดใจนะครับสำหรับกระเป๋าใบนี้โดยลายที่ผมเลือกเป็นลายวัวนะครับเห็นผมใช้กระดุมที่เป็นลายวัวนะครับพอผมใช้ตัวแต่งกระเป๋าที่เป็นลายวัวนะผมก็จะทำเป็นรูปหัววัวลงไปข้างในตรงหน้ากระเป๋านะเพื่อให้มันเกิดความแมทชิ่งกันของชิ้นงานนะหากว่าใครที่พอมีฝีมือเรื่องการวาดเขียนนะครับคุณจะวาดสดลงไปเลยก็ได้นะครับแต่หากว่าใครที่ไม่มีฝีมือเรื่องของการวาดเขียนนะครับลองไปถ่ายเอกสารนะครับแล้วลองใช้วิธี กดผ่านกระดาษเอกสารดูมันก็จะเกิดลวดลายลงในเนื้อหนังแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะใช้เทคนิคนี้ให้ใช้หนังที่เป็นหนังที่มันเป็นหนังออยที่เนื้อมันค่อนข้างจะนุ่มสักหน่อยหนึ่งเวลาเรากดลายลงไปอ่ะมันจะได้เห็นลายที่ชัดเจนขึ้นหรือว่าเป็นหนังตระกูลหนังฟอสฟาตก็ได้ครับก็เป็นฟอสฟาตปั่นก็สามารถเห็นลายได้ง่ายนะครับแต่หากใครที่ทันสมัยสักนิดนึงมีเครื่องยิงเลเซอร์ครับยิงเลเซอร์ลงไปเลยแล้วค่อยแกะบนเลเซอร์อันนั้นก็จะยิ่งง่ายขึ้นเราสามารถจะใช้ลายที่มันวิจิตรได้มากขึ้นแต่สำหรับคนที่ไม่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะครับใช้งานเขียนมือนี่แหละ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสะดวกนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยดูครับเริ่มจาก หน้ากระเป๋าใบนี้แหละซึ่งว่าผมได้ทำการเขียนรูปวัวแบบหยาบๆแล้วนะครับก็จะเริ่มต้นด้วยการแกะเลยแหละไม่รู้จะเห็นป่ะนะฮะ เห็นลายลางๆอยู่ครับ ผมได้ทำการยิงเลเซอร์เพื่อให้เกิดลายเป็นหัววัวนะครับ เพื่อที่ให้ matching กับตัวแต่งกระเป๋านะ มันมีเทคนิคนี้นิดหน่อยนะครับสำหรับการแกะหนังพวกนี้นะ เนื่องจากว่าหนังมันมีความยืดหยุ่นตัวสูงนะครับ หากว่าเราต้องการแกะให้ชิ้นงานมันคมนะครับ อันดับแรกคือเราจะต้องทากาวเข้าไปในส่วนที่เป็นตัวของพื้นที่เราจะแกะนะครับ แล้วก็เอาไปติดกับแผ่นไม้หรือแผ่นกระจกก็ได้ เพื่อให้มันไม่เกิดการเคลื่อนตัวนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดการเคลื่อนตัวเนี่ยการแกะก็จะยิ่งคมขึ้น เทคนิคที่ 2 คือจำเป็นมากที่ต้องใช้คัตเตอร์ที่มีความคมนะครับ หากว่าใครที่ใช้คัตเตอร์กรีดแล้วมันทื่อนะครับ หักทิ้งหักเข้าไปลึกๆเลยสัก 2 อันสัก 2 อันเนี่ยแล้วก็กรีดใหม่ งานจะได้ออกมาคมขึ้นนะครับ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะ และนี่ครับคือลวดลายนะครับที่ผมได้ทำการคว้านไว้ ก็จะเป็นรูปวัวนะครับ ให้มันแมทชิ่งกับตัวแต่งกระเป๋านะครับ เทคนิคเนี้ยเราต้องให้ความสำคัญนะครับ สังเกตได้ว่าตอนผมคว้านออกนะผมได้ตัดบางส่วนมันออกครับให้มันเล็กลง แล้วแปะกลับเข้าไปที่เดิม สาเหตุเพราะว่าผมต้องการให้มันเกิดเนื้อนูนขึ้นมา ไม่ให้มันบุ๋มลงไป หากว่าเราไม่ได้ตัดส่วนที่เราตัดออกมานะแล้วแปะเข้าไปใหม่ มันจะไม่นูนนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆอะไรที่มันบุ๋มลงไปอะเห็นเนี่ย แต่พอว่าเราตัดส่วนนั้นเนี่ยแล้วแปะเข้าไปใหม่ มันจะเกิดส่วนที่นูนขึ้นมา เพื่อให้มันรับเข้ากับไอตัวเนื้อหนังที่มันหายไป ส่วนเนื้อหนังที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยมันก็ทำให้สีมันโดดเด่นขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่อยากจะให้ลองนำไปปรับใช้กันนะครับ มันเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่สามารถจะสร้างลวดลายให้ สามารถสร้างความแตกต่างให้กับกระเป๋าเราได้ ลองนำปรับไปใช้ดูนะครับผมหวังว่าเพื่อนฝูงพี่น้องช่างหนังมือใหม่คนไหน อยากจะลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ เพื่อให้ความโดดเด่นของหน้ากระเป๋า หรือหน้าชิ้นงานของเราที่มันเรียบๆให้มันมีความโดดเด่นขึ้น ให้มันมีความหมายขึ้น ให้มันมีอะไรที่มันแตกต่างกว่าผืนหนังเรียบๆเทคนิคนี้ลองนำใช้ดูครับ เทคนิคสร้างลวดลายบนเนื้อหนังโดยการกรีดคว้านเนี่ยโอเคครับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับคลิปสุดท้ายนี้ก็ขอบอกว่า ไวซาลาแล้วครับผม